เมื่อต้องใช้รถโดยสารเดินทางไกลไกลขอให้ทุกท่านใส่ใจกันไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยโปรดช่วยกันรัดเข็มขัดรถตู้รถทัวร์รถบัสถ้าคาดเข็มขัดจะอุ่นใจ
การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะไม่ใส่ใจคาดเข็มขัดนิรภัย เมื่อเกิดเหตุรถชนครั้งใด ผู้โดยสารก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิต ช่วยกันสักนิดแค่หยิบมาคาดพาดกับลำตัว ไม่ต้องกลัวอึดอัด เพราะมันสุดคุ้มเมื่อแลกกับชีวิตของทุกคน
ทำไมต้องคาดเข็มขัด ทำไมต้องรัดเข็มขัด รู้ไหมว่ามันอึดอัด ไม่รู้จะรัดไปทำไม
เดินทางไม่ต้องมากไม่ว่าจะใกล้จะไกล ก็ไม่เห็นเป็นอะไรจะรัดทำไมพวกเรา
Yeah.
เป็นไงล่ะไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินที่เกินคาดคิดอย่างไฟไหม้ไฟติดท่านอย่าได้คิดตกใจทั้งด้านหน้าด้านหลังเรามีสองถังตั้งไว้เมื่อเกิดอัคคีภัยจะใช้ยังไงโปรดฟัง
วิธีง่ายๆในการใช้ถังดับเพลิง เมื่อเกิดเพลิงไหม้ให้ดึงถังออกมา อุ้มหรือจับให้แน่นหนา แล้ววิ่งไปหากองไฟ ก่อนลงมือใช้ให้ดึงสลักออก มือหนึ่งจับปลายท่อ อีกมือหนึ่งกดที่หัวฉีด กดน้ำยาไปยังทิศที่ต้องการ โดยเน้นที่ฐานกองไฟ
อันว่าประตูขึ้นรถเขามีกันหมดทุกคันแต่ว่าประตูสำคัญมันคือประตูฉุกเฉินเกิดเหตุเมื่อใดขอให้ทุกท่านรีบเดินไปยังประตูฉุกเฉินทางด้านขวาด้านบน
เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เป็นเหตุให้ประตูปกติติดขัด ไม่ต้องช่วยกันแงะช่วยกันงัด เพราะเราจัดทางออกสำรองไว้ให้ ท่านที่อยู่ใกล้รบกวนเปิดประตูให้สักนิด แค่จับลูกบิดแล้วเปิดออก ไม่ว่าจะอยู่ด้านในหรือด้านนอกก็เปิดได้ ที่สำคัญอย่าตกใจ รับรองได้ออกไปทุกๆคน
หากเกิดเหตุร้ายให้หาเอาไว้ก่อนมันเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าค้อนนั่นไงติดตั้งอยู่ข้างฝารีบดึงออกมาเร็วไวทุกท่านจะรอดปลอดภัยเอ๊ะใช่ยังไงไปดู
สำหรับกรณีที่ไม่สามารถเปิดประตูใดได้เลย ให้ใช้ค้อนกรีดกระจกเป็นวงกลม แล้วทุบจนแตก ก่อนจะแทรกตัวออกไป นี่คืออุปกรณ์ความปลอดภัยที่ท่านต้องจำไว้ว่าอยู่ตรงไหน จะได้หยิบใช้อย่างทันใจเมื่อมีภัยมา คงต้องขอย้ำเพื่อให้จดจำกันอีกที หนึ่ง รัดเข็มขัดเร็วรี่ ถ้าให้ดีต้องไม่หลับ จะได้ช่วยดูคนขับไม่ให้ง่วงหลับหรือขับหวาดเสียว สอง เมื่อรู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุแน่ทีเดียว ให้ก้มหน้าเก็บศอกชิดลำตัว เพื่อป้องกันส่วนหัวและลำคอ สาม หากรถพลิกคว่ำให้จดจำทางออกฉุกเฉิน ถ้าออกไม่ได้ให้รีบเดิน หยิบค้อนมากรีดกระจกเป็นวงกลมแล้วทุบออกไป สี่ เกิดเหตุไฟไหม้ใช้ถังดับเพลิง สองถังด้านหลัง ด้านหน้า รีบเอามาดับไฟ
ขอเรียนท่านผู้โดยสารเมื่อถึงปลายทางปลอดภัยถ้าหากว่ามีสิ่งใดขัดเคืองใจให้โมโหหรือจะแนะนำมีคำติชมโปรดโทรหนึ่งห้าแปดสี่ฮัลโหลโทรไปได้ตลอดเวลา
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ปฏิบัติตามข้อแนะนำด้วยความปรารถนาดีจาก กปถ.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก สวัสดีค่ะ